ผีซิ่นเหี่ยน มีผีตนหนึ่งที่หลอกผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ น้าสินเขาอายุสามสิบกว่าๆ เขาเคยมีเมีย แต่เขาเลิกกับเมียของเขาแล้ว จะบอกว่าเขาเป็นโสดก็ว่าได้ เขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพที่เขาถนัดคือกรีดยาง น้าสินได้ย้ายมากรีดยางที่ต่างหมู่บ้าน ต่างอำเภอและต่างจังหวัด สวนยางที่เขามากรีดนั้นอยู่ใกล้กับป่าดอนหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าดอนหนองแวง อยู่ติดกับหนองน้ำใหญ่ และมีต้นไม้ร่มรื่น ที่ป่าดอนแห่งนี้มีชาวบ้านพบผีซิ่นเหี่ยนกันหลายคน และถูกผีซิ่นเหี่ยนหลอกเอาหลายคน ที่ป่าดอนแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ช่วงเวลาห้าโมงเย็น น้าสินกำลังกรีดยางอยู่ในสวนยาง จากนั้นก็มีหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาจากป่า เดินผ่านป่ายางที่เขากำลังกรีดมาใกล้ๆ น้าสินเห็นหนุ่มคนนั้นก็รีบถามเขาทันที หนุ่มสะพายอะไรมา หมากผีผวนครับน้า หนุ่มตอบแล้วก้มหน้ามองหมากผีผวนที่อยู่ในถุงสะพาย แล้วน้าสินก็เดินไปก้มมองหมากผีผวนที่อยู่ในถุงสะพายของหนุ่มคนนั้น โอ้ ได้เยอะเลยหนุ่ม เอามาจากไหน ในป่าดอนแห่งนี้ไงน้า น้าไม่รู้เหรอ ไม่รู้ น้าไม่รู้ น้าเพิ่งย้ายมาอยู่ แล้วหนุ่มคนนั้นก็ล้วงเอาหมากผีผวนลูกแดงๆ ในถุงสะพายให้กับน้าสิน ขอบคุณมากหนุ่ม ครับน้า จากนั้นหนุ่มคนนั้นก็เดินไป ส่วนน้าสินก็ตั้งหน้าตั้งตากรีดยางต่อไป นายอันกับนายป๋องได้ไปเที่ยวงานบุญ ซึ่งคืนนี้มีหมอลำ ทั้งสองนั่งดูหมอลำ พอหมอลำเลิกทั้งสองก็ขับมอไซค์นั่งซ้อนท้ายกันมา ทั้งสองเมามากเลยจอดรถที่ข้างป่าซึ่งมีเถียงนาอยู่ใกล้ๆ แล้วขับเข้าไปจอดที่หน้าเถียงนา ไม่ไหวแล้วข้าเมามากหยุดพักก่อนได้ไหม นายอันพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างเมา พักก็พักว่าเพื่อน เมื่อนายอันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ที่หน้าเถียงนา ส่วนนายป๋องลงรถมอเตอร์ไซค์มองซ้ายมองขวา เอ๊ะ เอ็งทำไมมาจอดใกล้ป่าอย่างนี้วะ เอ็งไม่กลัวผีซิ่นเหี่ยนเหรอ กลัวทำไมผีซิ่นเหี่ยน ถ้ามันมาข้าจะจับมันตบจูบเลย นายอันพูดแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปนอนบนเถียงนา วังเวงชิบหาย นายป๋องพูดแล้วก็เดินตามนายอันขึ้นบันไดไปนอนบนเถียงนา ด้วยที่ทั้งสองเมามาก ทั้งสองจึงนอนหลับอย่างง่ายดาย จากนั้นผีซิ่นเหี่ยนก็ยืนปรากฏกายอยู่บนเถียงนา แล้วผีซิ่นเหี่ยนก็นั่งลงค่อมร่างของนายอัน นายอันรู้สึกได้ว่ามีอะไรมานั่งที่หน้าท้องของเขา ก็ลืมตาขึ้นมองดูเห็นผีซิ่นเหี่ยนนั่งอยู่ก็ตกใจเป็นอย่างมาก หา ผี นายอั๋นพยายามดิ้นเพื่อที่จะลุกขึ้นนั่ง แต่ก็ลุกขึ้นนั่งไม่ได้ พวกแกสองคนอยากจะลองดีหรือ แล้วผีซิ่นเหี่ยนก็ยื่นมือไปจับแขนของนายอั๋นทั้งสองข้าง เพื่อไม่ให้นายอั๋นดิ้น แต่บังเอิญขาของนายอั๋นไปถูกตัวของนายป๋องทำให้นายป๋องตื่นขึ้นมา นายป๋องตื่นขึ้นมาแล้วเห็นผีค่อมร่างนายอั๋นก็ตกใจเป็นอย่างมาก หา ผีหลอก นายป๋องก็ใช้มือไปผลักผีซิ่นเหี่ยน ผีซิ่นเหี่ยนเมื่อโดนนายป๋องผลักก็ตะแคงล้ม ทำให้นายอั๋นลุกขึ้นมาได้แล้วรีบกระโดดเถียงนาวิ่งหนีไป ส่วนนายป๋องก็รีบกระโดดเถียงนาวิ่งหนีตามนายอั๋นไป ทั้งสองวิ่งไปหาน้าสินที่นอนอยู่ที่เถียงนาป่ายาง น้าสินเห็นคนทั้งสองวิ่งตะโกนมาก็ส่องไฟไปมองดู อ้าว พวกหนุ่มสองคนวิ่งหนีอะไรมา ผีหลอกครับผีหลอกช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวครับหนุ่มไม่ต้องกลัวครับหนุ่มน้าอยู่ทั้งคน วันต่อมาในตอนเย็นน้าสินก็เข้าไปเก็บหมากผีผวนในป่าที่อยู่ติดกับสวนยางของเขาอีก น้าสินมองเห็นเครือหมากผีผวนเป็นเครือยาวพันรอบต้นไม้ ทำให้เขาต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บหมากผีผวนลูกแดงๆ แล้วน้าสินก็บิดหมากผีผวนชิมดู หวานมาก น้าสินเก็บได้สี่ห้าพวงก็ลงมา น้าสินเดินสำรวจป่าและมองหาหมากผีผวนไปด้วย เขาเดินไปสุดป่าซึ่งเป็นหนองน้ำ เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ผ้าถุงกำลังเล่นน้ำในสระ เขาก็ถามไปว่ามาเล่นน้ำกับใครครับ มาเล่นคนเดียวจ้า มาเล่นด้วยคนไหมจ๊ะ ไม่ดอกครับ ผมมีงานต้องทำ ถ้าวันนี้คุณไม่ว่างวันหน้าค่อยมาก็แล้วกันจ้า ครับ ผมจะมา น้าสินก็ไม่ได้สงสัยอะไรเธอมากว่าเป็นผีหรือเป็นคน เขาพูดกับเธอเสร็จก็เดินออกไปจากป่า ผีซิ่นเหี่ยนก็หลอกผู้คนเช่นเคย มีชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้วผีซิ่นเหี่ยนก็โบกมือเรียกให้เขาจอด พี่จ๋าขอติดรถไปด้วยคนจ้า จะไปไหนครับ ไปในบ้านนั่นแหละค่ะ ขอขึ้นด้วยคนได้ไหมคะ ขึ้นมาเลยครับ ผมจะไปส่ง แล้วผู้ชายคนนั้นก็ขับมอเตอร์ไซค์พาผู้หญิงคนนั้นไปในบ้าน เขาปรับกระจกหน้ารถมอเตอร์ไซค์มองดูผู้หญิงคนนั้น แล้วเห็นผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายมาเป็นผีเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก หา เขาพยายามตั้งสติไม่ให้กลัวแล้วรีบบิดมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องเข้าไปในหมู่บ้าน พอมอเตอร์ไซค์ของเขาเข้าเขตหมู่บ้านผีตัวนั้นก็หายตัวหนีไป แล้วผีซิ่นเฮี้ยนก็ยังหลอกชาวบ้านที่กลับมาจากการใส่เบ็ด จนทำให้ชาวบ้านคนนั้นรีบบิดมอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้าน แล้วผีซิ่นเฮี้ยนก็ยังหลอกชาวบ้านที่ไปแหย่ไข่มดแดงในป่าดอนนั้น จนทำให้ชาวบ้านต้องวิ่งจ้ำอ้าวออกมาจากป่าแห่งนั้น ต่อมาในตอนเย็น น้าสินก็เข้าไปเก็บหมากผีผวนในป่าแห่งนั้น เขาหวังว่าเผื่อจะเจอผู้หญิงคนนั้นอีก น้าสินส่องสอดสายตามองไปรอบๆป่า แต่เขาไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอีก เขาก็เลยจับเครือหมากผีผวนปีนขึ้นต้นไม้ไปเก็บหมากผีผวน เขาเก็บหมากผีผวนได้สักห้าหกพวง เขาก็มองลงมาข้างล่างเห็นผู้หญิงยืนอยู่ อ้าว คุณเองหรือครับ ใช่ค่ะ ฉันเอง เอาพวงไหนครับ ผมจะเอาให้ เอาพวงแดงๆข้างหลังคุณยังไงคะ น้าสินขยับตัวขึ้นบนหันหน้าไปมองหมากผีผวน อ๋อ พวงนี้เองหรือครับ ใช่ค่ะ บิดมาเลยค่ะ น้าสินบิดหมากผีผวนได้แล้วว่าจะโยนลงมาให้ แต่เมื่อเขามองลงมาข้างล่างเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเป็นผี หา ผีหลอก น้าสินรีบลูดลงมาจากต้นไม้แล้วก็รีบวิ่งหนีออกจากป่าไป จากนั้นน้าสินก็เล่าให้เถ้าแก่สวนยางฟัง เถ้าแก่สวนยางก็บอกกับเขาว่าในป่าแห่งนั้นมีผีซิ่นเหี่ยน ที่ป่าดอนแห่งนั้นมีชาวบ้านถูกผีซิ่นเหี่ยนหลอกเอาหลายคนแล้ว และที่ป่าดอนแห่งนั้นมีผีเจ้าที่เฮี้ยนมาก ฉันก็เคยถูกผีซิ่นเหี่ยนหลอกเอาเหมือนกัน ครับลุงที่เล่าให้ฟัง น้าสินก็เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าที่ป่าแห่งนั้นมีผีซิ่นเหี่ยน แล้วชาวบ้านก็เล่าให้ชาวบ้านฟังต่อๆกันไป